ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการจัดพิธีแห่พระรอบเมืองซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวออกมารอรับขบวนแห่จำนวนมากค่ะ โดยวันแรกของการประกอบพิธีอิ๋วเก้งหรือว่าพิธีแห่พระรอบเมืองที่จังหวัดภูเก็ตนะคะขบวนแห่ของศาลเจ้าจ้อสู้กงนาคาซึ่งเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กเคลื่อนขบวนมาตามถนนดาวรุ่งตัดใหม่ไปยังปลายแหลมสะพานหินเพื่อประกอบพิธีอัญเชิญควันธูปควันเทียนกลับศาลเจ้าปีนี้มีขบวนม้าทรงทั้งชายและหญิงร่วม สองร้อย คนได้แสดงอิทธิฤทธิ์ใช้อาวุธตามตำนานและก็ของมีคมแทงปากแล้วก็ตามร่างกายซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นการรับเคราะห์กรรมแทนผู้ถือศีลกินผักและถือว่าเป็นการออกโปรดสัตว์สร้างความตื่นเต้นและหวาดเสียวให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มารอชม ส่วนที่ศาลเจ้าในห้วยอำในเขตเทศบาลนครยะลาได้ตั้งโรงทานอาหารเจให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปได้รับประทานอาหารฟรีทั้งสามมื้อตลอดเทศกาลถือศีลกินเจแล้วก็ยังรับทำอาหารเจใส่ปิ่นโตจำหน่ายด้วยมีผู้มาใช้บริการจำนวนมากนอกจากนี้ทางศาลเจ้าก็ยังเปิดให้ผู้ถือศีลกินเจได้มากราบไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์แปะกงและสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดได้ลงพื้นที่ตรวจโรงประกอบอาหารในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจที่บริเวณศาลเจ้า กิวอ่องเอียะอำเภอเมืองเพื่อป้องกันโรคติดต่อ รวมทั้งให้ความรู้แก่คนปรุงอาหารและก็คนตักอาหารซึ่งก็พบว่าโรงประกอบอาหารของศาลเจ้ามีความสะอาดพ่อครัวแม่ครัวรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีเพื่อสร้างความมั่นใจและก็ป้องกันโรคแก่ผู้บริโภคอาหารเจค่ะ